ZTV.
ท้ายรายการกับ Z News วันนี้เองก็มีข่าวสารฮอตฮิตมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคย ไปชมกันเลยค่ะ
บริษัท โตโยต้า มอเตอร์ ประเทศไทย จำกัด ประกาศผลรางวัลรอบชิงชนะเลิศกิจกรรม Campus Challenge ครั้งที่ 8 ประจำปี 2023 ภายใต้โครงการ โตโยต้าถนนสีขาว เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถและศักยภาพของตนเองอย่างสร้างสรรค์ รวมถึงการก่อให้เกิดการรับรู้และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนของคนรุ่นใหม่ ร่วมสร้างรอยยิ้มและลดการสูญเสียแก่สังคมไทย โครงการโตโยต้าถนนสีขาวดำเนินกิจกรรม Campus Challenge มาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 8 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนของกลุ่มวัยรุ่น ซึ่งเป็นช่วงอายุที่มีสถิติการเกิดอุบัติเหตุสูง โดยสนับสนุนให้นิสิตนักศึกษาได้มีโอกาสและประสบการณ์ ในการวางแผนรณรงค์ความปลอดภัยบนท้องถนนภายในมหาวิทยาลัยของตน ซึ่งโตโยต้าเล็งเห็นว่าการแสดงออกและความคิดสร้างสรรค์ของกลุ่มคนรุ่นใหม่จะเป็นพลังขับเคลื่อนในการสร้างสังคมคนขับรถดี อันจะนำไปสู่ถนนสีขาว หรือถนนปลอดอุบัติเหตุได้อย่างแท้จริงค่ะ โครงการโตโยต้าถนนสีขาวยังคงมุ่งมั่นรณรงค์เพื่อร่วมผลักดันสังคมไทยให้บรรลุเป้าหมายการเป็นสังคมที่ยั่งยืนต่อไปค่ะ